สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเพจจานเดียวก็เมี่ยวได้บายพัศวีค่ะ มาค่ะวันนี้มากินเมนู ไข่เยี่ยวม้าผัดกะเพรากันค่ะ อืม เหนื่อยมากวันนี้ พอดีทำส้วนเซ็ตหน้าบ้านแล้วก็ ข้าวมาถึงก็ทำกับข้าวกินเลย หน้าตาไม่ได้แต่งค่ะน้ำก็ยังไม่ได้อาบที่ใส่ชุดอยู่บ้านค่ะ นี่คือชุดอยู่บ้านแบบสบายๆค่ะ สไตล์พัศวี หน้าสดมากค่ะวันนี้ สดหรือว่าซบก็ไม่รู้ <laughs> มาค่ะกินข้าวกันเรา เหนื่อย เหนื่อย วันนี้กินข้าวนิดเดียว วันนี้ออกไปกินข้าวข้างนอก ข้าวก็ไม่ถูกใจเลย ไม่ร้อย ตกลงได้ใส่ถุงแล้วก็แม่มากินหมดที่บ้าน ไม่ร้อย ค่ะ มากินข้าวกันเรา เมนู กระเพรา ไข่เยี่ยวม้า กินกับลูกเนียงอ่อนค่ะ เนื้อผักนี่ไม่ได้ว่างเลย แมวไม่บาย แมวก็เป็นลูกนิ้ว พาไปใส่โถ ส่วนโถรอบนึงแล้ว นั่นก็ ทอดโถไปวันที่สองที่ผ่านมา เป็นแล้วล่ะ บอกเขาแก่แล้วสิบเอ็ดปีค่ะ เขาพาไปใส่โถเรา พาไปฉีดยาทุกวัน อืม แก่แล้วหมอบอกก็ต้องรักษาไปตามอาการ เหนื่อย เหนื่อยนาสินาเจียมแล้ว กลางคืนก็ไม่ได้นอนดีเพราะว่าเขาตื่นบ่อย ยกขึ้นป้อนน้ำป้อนอาหารป้อนยาให้เขา ไม่รู้ทำพือเลี้ยงแล้วก็ต้องเลี้ยงกัน ต้องดูแลกันไป กะเพราก็ เมนูผัดกะเพราไก่นั้น น้องปอมปอมเขาแนะนำมา แคทปลาปู ผัดกะเพราไก่เลยต้องใส่ไข่เยี่ยวม้าลงไปกัน <laughs> วันไหนมีเวลาว่างก็ได้เขียนคิวทารูดกันค่ะวันไหนไม่ว่างแคบๆก็เจอกันหน้าแบบนี้นะคะหลับให้ได้ <laughs> ร้อยค่ะ ร้อยลืมบอก ลูกบ่าวนอนอยู่ในกรง ไม่ตื่นที่ไหวป้อนยาหลบเย็นนายนอนจัง เก็บแต้มแล้วป่านนี้เขา นัวก็ตื่นอีกทีตีหนึ่งตีสอง แล้วก็ลุงเลยเขาไม่นอน เขาง่วน ไม่ได้นอนนี่เป็นลมไปแล้วแล้ววันวันน่ะเหนื่อย ลูกอ่อน หืมกินข้าวไหมลูก
อืมกินก็กินไว้ยี่หนึ่งนะเดี๋ยวค่อยมากิน
หืมเดี๋ยวมากินนี่นะ ได้กินกับแกงส้มร้อยนี่ลูกเนียงนี่ ลูกเดียวเท่า แต่เช้าแกงส้มวะ ไปก่อนเราค่ะ เอ็ม เจอตัวเดียวก็ต่อรอบสองให้เรา ป้อนยาลูกแมวให้เรา ไม่กินยาเย็นที่ โอเคค่ะเจอกันพรุ่งนี้คลิปหน้าต่อเช้าแกงส้ม เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ